ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งเตือนพายุลูกใหม่พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พรลุงพลาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพายุลูกใหม่หลังจากพายุลูกเก่าคือลากาซาได้สลายตัวไปแล้วและพายุลูกใหม่ในด้านของพายุบัวลอยผลกระทบกับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้างเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนพายุบัวลอยและผลกระทบฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่หนึ่ง สิบเก้านาฬิกา ยี่สิบหก กันยายนพายุโซนร้อนบัวลอยได้เคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้แล้วนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาเมื่อคืนนี้ศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสองจุดเก้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นเมื่อเวลา ห้านาฬิกาที่ผ่านมากรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือนพายุบัวลอยเป็นฉบับที่สองเมื่อเวลา สี่นาฬิกา ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกแปด พายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอยบริเวณทะเลจีนใต้ศูนย์กลางละติจูด สิบสามจุดหนึ่ง องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสาม องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเคลื่อนตัวตามแนวชายฝั่งประเทศเวียดนามและในช่วงที่ แปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน หกแปด จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับจากอิทธิพลของพายุบัวลอยก็จะส่งผลทำให้ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด กันยายนถึง สามสิบ กันยายนแนวร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมถึงพื้นที่น้ำท่วมขัง ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตรทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนเรือเล็กทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วง ยี่สิบแปด กันยายนถึง สามสิบ กันยายน กรมอุตุจึงออกประกาศรายชื่อจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบฝนตกหนักบางพื้นที่ ยี่สิบแปด กันยายน บริเวณพื้นที่ จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี และระยอง ยี่สิบเก้า กันยายน บริเวณเชียงราย พะเยา หนองบัวลำพู นครพนม อำนาจเจริญ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี และระยอง สามสิบ กันยายน บริเวณน่าน แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง ส่วนพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมาก ยี่สิบแปด กันยายน บริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ยี่สิบเก้า กันยายน บริเวณจังหวัดน่าน บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร จันทบุรี และจังหวัดตราด สามสิบ กันยายน บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงรายและพะเยานะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่กรมอุตุแจ้งเตือนว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนบัวลอยนะครับ เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ แม่สอด สิบจุดสี่ อุ้มผาง สิบจุดสี่ พิษณุโลก หนึ่งจุดแปด หล่มสัก หนึ่งจุดสาม ทองผาภูมิ สามจุดหนึ่ง สวนผึ้ง สาม ขอนแก่น หนึ่งจุดหก โพชัย หกจุดสี่ มุกดาหาร ห้าจุดห้า อุบลราชธานี ศูนย์จุดหก ระยอง สิบจุดสี่ จันทบุรี หกจุดหนึ่ง ตราด สิบสองจุดหก ทุ่งใหญ่ หก นครศรีธรรมราช ศูนย์จุดเจ็ด ชะอวด หนึ่งจุดสอง พิษณุโลก สี่จุดสอง วิเชียรบุรี ห้า นครสวรรค์ ห้าจุดสี่ สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ด กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เชียงใหม่ ห้าจุดหนึ่ง อุตรดิตถ์ สามจุดห้า พิษณุโลก หก นครสวรรค์ เจ็ดจุดหนึ่ง วิเชียรบุรี เจ็ดจุดหนึ่ง ขุนยวม สองจุดแปด แม่สอด หนึ่งจุดห้า อุ้มผาง ห้าจุดเจ็ด ทองผาภูมิ แปดจุดสี่ สวนผึ้ง เก้าจุดหก กรุงเทพมหานคร ห้าจุดหก หัวหิน ห้าจุดสาม สระแก้ว สิบสองจุดห้า จันทบุรี เก้าจุดแปด ระยอง ห้าจุดสอง นครราชสีมา หกจุดสอง สุรินทร์ สาม อุบลราชธานี สามจุดห้า ขอนแก่น หนึ่งจุดเจ็ด นครราชสีมา สองจุดหนึ่ง บ้านธาตุ หกจุดหนึ่ง ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ หนองคาย อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ นครราชสีมา อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ดังนั้นขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ